เออเก่งจังเลยเออยาใหม่ตาเด้อ ยามา
ยาอยู่อันไหนลูกของอันไหนตาไอ
เอ
อันไหนอันไหนอันไหนยาเออของตานะมาถือมาให้ตา
อเอามา เออ เก่งจังเลย ปิดด้วยปิดด้วยปิดไว้เออปิดไว้ไปเอ
เอามาให้ตาก่อนลูก
อมา โอ้เก่งจังเลยโอ้ ตาหอมหน่อยเก่งจังคนโอ้เก่งหอม
อื ม อ
คนเก่งขอืงตาโอ้เก่งจังเลย
ม เดี๋ยวเอาไปเก็บด้วยเดี๋ยวเอาไปเก็บด้วยลูกเดี๋ยวเอาไปเก็บด้วย
อืม มาเก็บด้วย
ไปเร็วเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เอา
ไปเอาไปเก็บ อ
ไปเก็บที่เดิมเด้อืเออไป
ม
เออ
อืมอันไหนอันไหนลูก
เออ ทางล่างทางล่างลงทางล่างอีกนิดนึง
เออ
เออเออเก่งนั่นแหละนั่นแหละเอาว่าเออไว้เออสายไว้แล้วพี่ขึ้น
ใส่ไว้แล้วก็ปิดลูก
โอ้ เก่งจังเลยโอ้ย
ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือตบมือ
หอมหน่อยหอมหน่อยหอม หอมหน่อยหอมหน่อยโอ้
เออเก่งจังเลยเก่งจังเลย ใครเก่งใครเก่งลูก หนูเนี่ยเก่ง
เออ